ฌานเขาแปลว่าอะไร ฌานเขาแปลว่าการเพ่ง การเพ่งหรือการกำหนด กำหนดอะไร เพ่งอะไร อัสสาสะ ปัสสาสะ ลมหายใจเข้าออก ไปเพ่งทำไม กำหนดดูทำไม เพ่งดูลมอะนะ มันสั้นหรือว่ามันยาว เราหายใจอะ มันหยาบหรือมันละเอียด ถ้ามันละเอียดเข้าไปแล้วเนี่ย ในระหว่างเข้าระหว่างออกอะ อัสสาสะ ปัสสาสะ เพ่งลมอย่างเดียวนั่นแหละ เมื่อหายใจเข้า อ๋อ เขาก็เรียกว่าเกิด ถ้าหายใจออก เขาก็เรียกกันว่าดับ เกิดดับ เกิดดับอยู่แค่นี้หรือ ชีวะก็คือชีวิตเราอยู่กับลมหายใจ พอลมหายใจขาดก็นอนยาวแล้ว จริงไหม มันเป็นอานาปานสติ มันเป็นมรณสติไปด้วย อยู่ด้วยกันตรงนั้นนะ อยู่ในระหว่างเกิดและดับนั่นแหละ อัสสาสะ ปัสสาสะ ลมเข้าออกมันละเอียดนั่นแหละ อยู่ในระหว่างสองอย่างเนี่ย เรียกว่ามัชฌิมา หายใจเข้าก็กามสุขัลลิกา หายใจออกเป็นอัตตกิลมัฏฐา ทางสองข้างนี้อย่าไปแวะมันนะ เห็นไหมล่ะ เพราะเป็นทางสุดโต่ง ไม่ใช่ทางที่จะเห็นพระสัทธรรม ไม่ใช่ทางจิตที่จะเข้าไปสู่แห่งความสงบ เมื่อปล่อยวางทั้งสองทางนี้แล้ว ทั้งเข้าทั้งออกก็ไม่ต้องเอาแล้ว ปล่อยวางไปเลย เหมือนกับพระองค์ตอนเป็นเด็ก คอยอย่างเดียวก็ปล่อยให้มันว่างหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย จิตก็ถึงเข้าสงบเข้า นี่คือการเดินสมาธิเข้าสู่มัชฌิมาปฏิปทา